สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวสำคัญอีกดวงหนึ่ง นั่นก็คือดาวพระพุธนะคะ ซึ่งดาวพระพุธจะทำการโคจรโยกย้ายในช่วงวันที่ 3 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 22-23 ตุลาคมปี 65 โดยประมาณนะคะ ก็เกือบจะตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ที่ดาวพระพุธโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีกันนั่นเองค่ะ ต้องขอเกริ่นให้ฟังแบบนี้ว่า ดาวพระพุธที่ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ เป็นดาวพระพุธที่มีกำลังสูงส่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธได้ตำแหน่งที่ดีมาก นั่นก็คือเกษตราธิบดีและมหาอุดนั่นเองค่ะ เรามารับชมรับฟังกันเลยว่า ดาวพระพุธโยกย้ายครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะ ในวันที่ 3 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 22 ตุลาคม ปี 2565 นี้ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกัน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกดุมภะนั่นเองนะคะ และจะต้องบอกว่าการมาของดาวพระพุธที่มาอยู่ในราศีกันครั้งนี้เป็นดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งสูงสุดนะคะ เป็นได้ตำแหน่งสูงส่งที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าดาวพระพุธได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดนั่นเองค่ะ เกษตราธิบดีหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความเข้มแข็งความมั่นคง ส่วนคำว่ามหาอุดนะคะ นั่นก็หมายถึงมีชัยชนะ มีเยอะมีมากมีล้นนะคะ ใครที่อยู่ในระหว่างการแข่งขัน การเปรียบเทียบการประเมินผลงาน แล้วดาวได้ตำแหน่งมหาอุดแบบนี้ มีเกณฑ์ที่จะผ่าน มีเกณฑ์ที่จะแข่งขันชนะ ถือว่าเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะตัวคุณนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คือเหมือนนอนอยู่บนกองเงินกองทองจะหยิบจับทำอะไรมันก็ก่อเกิดลาภผลก่อเกิดเงินก่อเกิดทองจะเลี้ยวซ้ายหันมาทำธุรกิจตรงนี้จะหันขวาหันมาทำงานประจำตรงนี้มันก็มีโอกาสมันมีช่องทางมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองค่ะและไม่พอเท่านั้นนะคะต้องบอกว่าดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในราศีกันย์นอกจากจะได้ตำแหน่งสูงส่งที่สุดในรอบปีแล้วยังเป็นดาวพระพุธที่โคจรมาเจอกันกับสหายด้วยนั่นก็คือมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนั่นเองค่ะดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนะคะส่วนดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนสหัชชะการงานและสังคมเพื่อนฝูงค่ะดาวพระพุธดาวการเงินโคจรมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์สองดาวนี้ ถือว่าเป็นดาวคู่ของการแก้ปัญหาถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์เจอปัญหาติดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวคุณจะหาทางออกได้ง่ายใครเป็นนักเรียนนักศึกษามีสองดาวนี้อยู่ด้วยกันสมองดีความจำดีเรียนรู้เร็วแก้ปัญหาได้ดีนะคะนี่คือข้อเด่นของดาวทั้งสองดวงนี้ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์โคจรมาเจอกันแล้วดาวพระพุธเป็นดาวการเงินด้วยโคจรมาเจอกันกับดาวการงานงานก่อให้เกิดเงินเงินก่อให้เกิดงานค่ะมีโอกาสไหลเวียนเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นใครที่ขัดสนใครที่ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองคุณก็จะหาทางออกได้หาทางแก้ได้คล่องตัวในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นมีโชคมีลาภเข้ามาได้โชคจากการทำงานหยิบจับงานใดก็บังเกิดความสำเร็จเพื่อนฝูงคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานก็สนับสนุนเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะส่วนดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์สองดาวนี้ถือว่าเป็นดาวคู่สมผลนะคะการมาเจอกันของทั้งสองดาวนี้ส่งผลส่งกำลังทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นคุณจะหยิบจับทำสิ่งใดผลงานของคุณก็จะมีความโดดเด่นนะคะได้รับมอบหมายหน้าที่เด่นๆนะหัวหน้างานไว้วางใจป้อนงานให้อารมณ์เป็นประมาณแบบนี้ดาวพระอาทิตย์หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะเกื้อกูลสนับสนุนดีค่ะถือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาแข็งกล้ามากๆเลยนะเป็นจังหวะที่คุณไม่ลำบากนะคะเป็นหนึ่งในลัคนาราศีเป็นหนึ่งใน12ลัคนาราศีนะคะที่ดาวโคจรมาให้คุณแก่ดวงชะตามากมายจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์มีความเข้มแข็งมากๆใครอยากจะเป็นนายตัวเองใครอยากจะมาเปิดกิจการใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วอยากหาอาชีพเสริมถือว่าเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะใครที่อยากจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานสามารถทำได้ค่ะใครที่ต้องการหาเงินเพิ่มหารายได้เพิ่มมีโอกาสได้ช่องทางทำเงินเพิ่มมีโอกาสที่จะก่อเกิดอาชีพที่2อาชีพที่3ค่ะ มีเพื่อนมีคนรอบข้างสนับสนุนจุนเจือคุณในทุกๆเรื่องที่คุณต้องการ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความรักจากญาติจากเพื่อนฝูงจากคนรอบข้าง งานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ส่งผลดีค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปากใช้คำพูด งานใดที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเจรจาทุกรูปแบบมีโอกาสที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณ หาเงินหาทองได้ ถ้าสมัยจะพูดว่าปากพารวย ก็ไม่ผิดแปลกอะไรในระยะนี้นะคะ อีกประการหนึ่งเป็นจังหวะที่คุณออกสื่อได้นะทำเกี่ยวกับการออกหน้าออกตาจับไมค์นักแสดงนักร้องมีมุมที่ดีเลยนะ ในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ขอให้คุณเต็มที่กับงาน ขอให้คุณตั้งใจกับงาน ขอให้คุณทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยสำหรับชาวสิงห์นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยยึดดาวพระพุธเพียงดวงเดียว แต่จริงๆแล้วการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเราก็ควรจะยึดดาวทั้ง 10 ดวงนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังด้วยนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ